HappyHoliday ค่ะทุกคน วันนี้นะคะคุณหนูพามาชมคลิปย้อนหลังนะคะทุกคน เป็นบรรยากาศที่มาเที่ยวเขาพญาเดินธงนะคะ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากมาเที่ยวบริเวณใกล้เคียงนะคะ ว่ามีจุดไหนสวยๆบ้างนะคะ นี่เลยค่ะลำดับแรกก็จะเป็นป้ายเช็คอินเขาพญาเดินธงนะคะ ไม่ว่าใครมาก็ต้องมาเช็คอินก่อนนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นต้นทองอุไรสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในวันที่ไปนะคะไม่ได้มีเฉพาะคุณหนูนะคะ ก็จะมีกรุ๊ปท่องเที่ยวท่านอื่นด้วยนะคะ คุณหนูเลยขออนุญาตใช้เสียงของตัวเองนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเสียงดังนะคะ ถึงแม้คนจะน้อยนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงฟรีสไตล์คนไม่เยอะทุกคนก็เลยปล่อยเต็มที่นะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็รับชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่ถ่ายรูปเช็คอินเสร็จแล้วเราก็มาชมบรรยากาศแบบนี้เลย ด้านหน้าของเราก็จะเป็นเขื่อนนะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็มองเห็นไกลๆก็คือสะพานรถไฟลอยน้ำนั่นเองค่ะทุกคน ชมบรรยากาศตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมทางไปชมรถไฟลอยน้ำนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นแค่ช่วงรถไฟลอยน้ำแต่ไม่เคยเห็นว่าระหว่างทางที่ไปเป็นยังไงค่ะ
ว่างสระ
ลงจากเขาเดี๋ยวเราจะไปเลาะชมสันเขื่อน ทางที่เราจะไปรถไฟลอยน้ำกันนะคะเพื่อนๆ
ปีที่แล้วเรามาเจอเขาตากข้าวปีนี้ยังไม่ตาก ปีนี้ข้าวยังไม่เกี่ยว
สงสัยทำทางรถวิ่ง
ใช่ แต่ปีที่แล้วเรามาตอนที่
เขาตากข้าว
ปลายพฤศจิกาเขาตากข้าวเนาะแต่ตอนนี้ยังเป็นต้นพฤศจิกาอยู่
อันนั้นก้อนอะไรก้อนฟางหรือว่าอะไร
แมน
เขามาทำอะไร
อ๋อเขาเอามาให้วัวนี่ดีนี่ดีโอ้ฝูงวัวเขาเอาก้อนฟางวางไว้เลยให้กินอยู่นี่เลย มีน้ำให้กินด้วย มีฟางให้กินด้วย
ซุ้มอะไรทำไมแต่ก่อนไม่เคยมี
ไหน
นั่นน่ะซุ้มหญ้า สูงๆอ่ะ เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
กองเฟียงบ่
เอา
บ่หูเด้อไปเบิงเอาโลด ไปดูเอา
คาเฟ่
คาเฟ่ใช่เหรอหน้าซุ้มข้างหน้าเดี๋ยวไปดูนะ
<laughs> กองฟางจริงเออไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรเนี่ย คืออะไรไม่รู้
เขาทำ
สถานที่พักผ่อนแห่งใหม่
น่าจะทำที่เที่ยว
สงสัย
ดูแล้ว สามที่สามมัน
บริเวณสันเขื่อนเนาะด้านข้างจะเป็นที่เลี้ยงวัวนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ที่ผ่านมาที่มีวัวเยอะๆแล้วก็มีก้อนฟางเอาไว้ให้กินนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะจะพามาชม สะพานรถไฟลอยน้ำนะคะ ทุกคน ปีที่แล้วได้นั่งอยู่นะ พาแม่กับน้องนั่งนะคะ ปีนี้ไม่ได้นั่งมาชม สถานที่ ใกล้เคียง โอ้เมื่อกี้เห็นเรือจอดหลายลำเลยอยู่นู่น น้ำยังเยอะอยู่เลย อุ้ยนั่งรถไฟน่าจะสวยนะ น้ำเยอะอย่างเงี้ย
คนถ่ายรูปข้างบน
มีคนอยู่ใช่ไหม เออ มีคนอยู่ <laughs> นึกว่ามีแต่เรา
พวกย้ายป่ะ
โอ้มีรถสองคัน ไม่
เอาพวกย้ายรถตู้
กลุ่มนั้นจะเป็นรถตู้ นู่น ฮอดแล้วจ้า